สวัสดีครับ ผมโบ๊ทนะครับ จากช่อง Boat Photo CNX นะครับ วันนี้จะมาสอน ถ่าย HDR ด้วย Nikon Z6 นะครับผม Nikon Z6 นะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยนะครับ พอเวลาเราจะมาใช้ HDR เนี่ย มันเป็น off ตลอดเลย นะครับแล้วโหมดนี้มันใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะอธิบายให้ฟังนะครับ ง่ายๆสั้นๆเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ จะเป็นการขอบคุณมากๆเลยนะครับ สนับสนุนเรานะครับผมเพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ช่วงนี้โควิดอยู่บ้านนะครับ ก็จะคลิปก็จะออกมา เดี๋ยวพยายามปั่นปั่นปั่นออกมาให้ได้เยอะๆนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็คือถ้าเรา ตั้งค่าตั้งแต่แรกมานะครับHDR มันจะกลายเป็น off อยู่นะครับ ไม่สามารถถ่ายได้นะครับ วิธีทำง่ายๆเลย ฟังดีๆนะครับ ก็คือ HDR เนี่ยมันใช้ได้เฉพาะ JPEG เท่านั้นนะครับ เราก็ไปเปลี่ยน ไฟล์ที่เรา record นะครับ ให้เป็นแค่ JPEG only นะครับผม เท่านี้ HDR mode ก็จะ เปิดใช้งานได้แล้วนะครับผม แล้วใน HDR เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายไปเป็นข้อๆเลยเนาะ HDR mode เนี่ยครับ ก็ถ้าเราจะใช้เนี่ยเราก็ต้องเปิด on ก่อนนะครับ จะ on เป็นแบบซีรีส์หรือ on เป็นแบบ single photo ก็ได้นะครับ ก็คือ ซีรีส์ก็คือจะถ่ายวนเนาะ ส่วน single photo ก็คือจะถ่าย รอบเดียวจบนะครับผม ส่วนความต่างของ exposure ที่จะ ให้มันถ่ายนะครับ ก็สามารถตั้งได้นะครับ ว่าจะให้มันต่างกันกี่ EV นะครับ ก็คือจะเป็น auto 1 EV 2 EV 3 EV นะครับผม เพื่อที่มันจะทำการเอาภาพที่ ค่า EV ต่ำค่า EV สูงค่า EV ต่ำค่า EV สูงนี่มารวมกันนะครับ กลายเป็นภาพ High Dynamic Range นะครับ ส่วนความ smooth เนี่ย อันนี้ก็เลือกตามความต้องการเลยนะครับ ว่าจะให้ High Normal หรือ Low นะครับผม เดี๋ยวผมลอง High เลยแล้วกันเนาะ แล้วก็หลังจากที่ ถ่ายเสร็จ ให้เซฟ ไฟล์ RAW ไว้ไหมนะครับ อันนี้ก็เลือกได้นะครับว่า on หรือ off นะครับผม แต่การที่จะเข้าโหมดนี้ได้อย่าลืมนะครับ อย่างแรกต้องเปลี่ยนเป็น ถ่ายแบบ JPEG ก่อน ไม่งั้นใช้ไม่ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาลองถ่ายแบบซิงเกิลกันดูนะครับผม โอเคนะครับ โฟกัสแล้วก็กดเลย ก็คือกดทีเดียวก็จะได้ 2 ภาพเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะรวมให้เลยนะครับผม ลองไปดูภาพกันนะครับ ก็คือภาพแรกก็จะเป็นภาพที่ มืดหน่อยนะครับ ภาพที่ 2 ก็จะเป็นภาพที่สว่างนะครับ แล้วภาพที่ 3 ก็คือจะเป็นภาพรวมนะครับผม ก็คือสิ่งที่มันทำคือมันจะถ่ายคร่อมนะครับ จากที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ตอนแรกอะเราตั้งไว้ที่ exposure 100 ใช่ไหมครับ มันก็จะถ่าย ภาพแรกอะถ่าย ที่ speed shutter ที่1/200 นะครับผม ส่วน นะครับภาพแรกจะถ่าย speed shutter ลดลงมานะครับ ส่วนภาพที่ 2 ก็จะถ่าย exposure speed ที่ช้ากว่านะครับ แล้วก็ภาพที่ 3 เป็นภาพที่ถ่ายด้วย speed shutter ค่าที่เราตั้งไว้นะครับ อ้ออีกอย่างนะครับ ถ้าเป็นซีรีส์มันก็จะถ่ายต่อๆกันนะครับ เดี๋ยวเราลองถ่ายแบบซีรีส์บ้าง นะครับ โอเคนะครับ ถ่ายแบบซีรีส์ครั้งที่ 1 นะครับ โอเค แล้วก็ อันนี้นะครับ มันก็คือสามารถ คือเราตั้งค่าให้มันถ่ายต่อเนื่องเนาะ มันก็จะถ่ายต่อเนื่องได้เลย ครับ ไม่ต้องไป setting ใหม่ นะครับ โอเค เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูไฟล์ภาพกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูที่ไฟล์ภาพกันนะครับผม ครับ ไฟล์ภาพตัว JPEG เราจะได้มา 3 อันนะครับ ก็คือที่เราทำ HDR ไปเนาะ 3 อัน นะครับ แล้วก็ส่วน JPEG ส่วนตัวไฟล์ RAW เนี่ย ก็จะเก็บมาอย่างละ 2 ไฟล์นะครับ ก็คือไฟล์ที่ถ่าย ต่ำแล้วก็ถ่ายสูงไว้นะครับผม จริงๆดูไปมันก็เหมือนถ่ายคอมเนาะ <laughs> เหมือนถ่ายคอม มันถ่ายคอมเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลอง import ภาพที่ เราถ่ายเมื่อกี้ลงไปใน Lightroom ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง อ๋อ ก็สรุปก็คือมันก็จะ เก็บไฟล์ มันมีทั้งไฟล์ RAW และไฟล์ JPEG มาด้วยกันนะครับ ก็คือดูจากวิธีนี้ก็คือมันก็จะถ่ายคร่อมไว้นะครับ ก็คือ มันก็จะลด speed shutter ตามลดและเพิ่ม speed shutter ตามที่เราตั้งไว้นะครับ อย่างที่เราตั้งไว้ตอนแรกนี่คือ 1/100 sec ใช่ไหมครับ พอเวลาเราถ่าย HDR 2 EV อย่างเงี้ย มันก็จะถ่ายที่ 1/200 sec รูปหนึ่งแล้วก็ 1/50 sec อีกรูปหนึ่งนะครับ เป็นไฟล์ RAW นะครับ แล้วก็มันก็มารวมเป็น JPEG นะครับ1รูป นะครับผม โอเคนะครับ ก็ถ้าใครอยากถ่ายถ้าใครยังงงว่า HDR ใน Z6 ถ่ายยังไงนะครับ ก็ ทำวิธีตามนี้เลยนะครับ ไม่ยากไม่ยากนะครับ แค่เปลี่ยน จากที่เราบันทึกไฟล์ RAW เนี่ยอย่างเดียวเนี่ยเป็น JPEG อย่างเดียวนะครับ มันก็สามารถเปิดใช้โหมด HDR ได้นะครับ ก็ยังไงจบคลิปแล้วถ้าชอบใจฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าอยากคอมเมนต์เพิ่มเติมอะไรคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปอะไรใหม่ๆมา เพิ่มเติมให้นะครับ ให้ได้ศึกษากันนะครับ ให้ได้เรียนรู้กันในช่วงที่กักตัวกันยาวๆในช่วง ไวรัสโคโรนานะครับผม ไงวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ